ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์มาคุยกับท่านในวันนี้ แน่นอนที่สุดครับ ประเด็นที่จะคุยกับท่านนั้นก็จะต้องเป็นประเด็นปัญหาจากแฟนรายการ อย่างวันนี้แฟนรายการท่านนี้นะครับ ส่ง มะม่วงมาให้ดู ท่านบอกว่า มะม่วง นะฮะ ที่ลำต้น มีลักษณะ ผิวลำต้นแห้ง เป็นดวงดวง ตามรูป ก็ไม่ทราบว่าเป็นโรคหรือเป็นอะไร ผมควรแก้ไขอย่างไรครับ นะแล้วก็บอกว่าผมกับภรรยา เกษียณอายุราชการมาสองปีแล้ว พอมีที่ดินอยู่หนึ่งงานเลยมาปลูกกล้วยมะม่วงขนุนกับพืชสวนครัว ผสมผสานกันไปครับ เป็นเกษตรกรมือใหม่ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องการเกษตรมากนัก อาศัยดูศึกษาจากรายการของท่านอาจารย์ นะฮะ ทางช่องเก้านะครับ ช่วงเช้าทางอสมทมาตลอด สุดท้ายผมขอขอบพระคุณท่านอาจารย์มาล่วงหน้าณโอกาสนี้ด้วยครับขอให้ท่านอาจารย์มีสุขภาพแข็งแรง และจัดรายการให้ความรู้แก่ประชาชนที่สนใจงานเกษตร ตลอดไปครับโอ้ขอบพระคุณมากเลยนะครับที่ท่านได้กรุณาให้กำลังใจทิดบ้วนบางประมามา เพราะฉะนั้นผมก็มีความมุ่งหวังที่จะมีสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงวันนี้ก็พยายามนะฮะ <laughs> ที่จะ ว่างเมื่อไหร่ก็พักผ่อน นะเก็บเรี่ยวแรงไว้มาคุยกับท่านเนี่ย คราวนี้เราไปตอบเรื่องมะม่วงกันหน่อยนะครับ มะม่วงที่ท่านถ่ายภาพมานี่ก็ขอชมว่า ถ่ายมาได้ดีครับ คือหลายคนเนี่ยคงจะเคยเห็น ว่าที่กิ่งของมะม่วงเนี่ย นะฮะ เราจะเห็นว่าธรรมดาใช่ไหมครับกิ่งเนี่ยโดยเฉพาะกิ่งที่ยังเขียวอยู่เนี่ย นะครับ มันจะต้องมีสีเขียว รอบกิ่งใช่ไหมฮะ แต่ว่า อา อาการที่ท่านส่งมาเนี่ยนะ ท่านจะเห็นว่า แทนที่จะเป็นสีเขียวเนี่ย มันจะเป็นฝ้าขาวๆนะฮะเป็นฝ้าขาวๆพองๆออกมานะครับ คล้ายๆเหมือนอย่างกับเวลา เราโดนอะไรร้อนๆแล้วหนังมันพองมันลอกแบบนั้นนะ นะครับแต่อันนั้นมันเป็น คนนะแต่ว่าถ้าในแง่ของมะม่วงเนี่ย อาการเนี้ยมันเกิดจากหนอนครับไม่ใช่โรคครับ เกิดจากหนอน หนอนตัวเนี้ยเขาเรียกว่าหนอนชอนกิ่งมะม่วง นะหนอนชอนกิ่งมะม่วง ถามว่า มันมีผลต่อการเจริญเติบโตไหมมีครับ คือปกติเนี่ยภายใต้ ผิวใบนั้นมันจะมีท่อน้ำเลี้ยงมันก็จะส่ง น้ำอาหารไปเลี้ยงลำต้นกันใช่ไหมครับ แต่ว่าพอมันเป็นไอ้ตรงจุดนั้นก็จะส่งน้ำเลี้ยงไปไม่ค่อยได้ แต่ว่าถามว่าแมลงตัวเนี้ย มันรุนแรงไหม มันก็ถือว่าจุกจิกกวนใจอะ แต่ว่ามันไม่ถึงขนาดทำให้ต้นตายแต่ก็มีเหมือนกัน บางครั้งเนี่ยถ้าเผื่อว่ามันมีหนอนชอนกิ่งในกิ่งเดียวกันเนี่ย มันชอนด้านนี้ใบพองออกมาผิวพองพองออกมาแล้วก็มันไปมีหลายตัวไปทำให้เกิดรอบด้านเลยถ้าเกิดรอบกิ่งเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ ก็เป็นอันว่ากิ่งนั้นยอดจะแห้งตาย นะจะแห้งแต่ว่าต้นไม่ตาย ยอดจะแห้งอย่างนี้เราก็ต้องตัดแต่งยอดนั้นออกไปแต่กรณีของผิวที่มันพองเนี่ยมันมักจะเป็นไม่รอบด้าน นะครับทีนี้คุณปลูกอยู่แค่นิดหน่อย ก็ไม่ต้องไปใช้หยูกใช้ยาก็ได้ นะก็ถ้าเจอไอ้ผิวตรงไหนมันพองเนี่ย ให้เอามือเนี่ยนะครับแกะลอก นะแล้วก็หรือจะเอามือเนี่ย นะใส่ถุงมือหน่อยก็ได้ บี้ไปเลย บี้รอบๆกิ่งที่มีอาการพองเนี่ย หนอนที่มันชอนชัยอยู่ข้างในเนี่ยมันก็จะตายไปเพราะว่ามือเรานี่แหละ นะครับแต่ว่าถ้าเผื่อว่าเอ๊ะมันชอบจะลามเยอะแยะทั่วไปหมด อ่าพอเราบี้บีบหรืออะไรแล้วเนี่ยท่านอาจจะเอาสารป้องกันกำจัด นะฮะ แมลงมาฉีดพ่นสักครั้งหนึ่ง ถ้าเผื่อว่าจะครอบคลุม ทั้งเพลี้ยทั้งหนอน ก็หาสารที่ชื่อว่าคิวเทอร์ นะเอามาฉีดพ่นป้องกันกำจัดไว้สักครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการเรียกว่า ทำความสะอาดต้นว่าอย่างนั้นเถอะนะครับหนอนที่มันหลงเหลืออยู่แมลงที่มันหลงเหลืออยู่มันก็จะได้หมดไป นะครับอ่าคราวนี้เนื่องจากว่าที่ไม่เยอะ ที่น้อยแค่งานเดียว เพราะฉะนั้นผมก็จะมีข้อแนะนำเพิ่มเติม ว่า เวลาที่ท่าน จะ ปลูกเนี่ยนะฮะ ก็ ควรจะปลูกมะม่วงลักษณะ เรียกว่าทรงเตี้ย หรือจะเรียกว่ามะม่วงต้นเตี้ยหรือจะเรียกว่าการปลูกมะม่วงระยะชิด ก็ ก็ได้ นะครับคำว่าระยะชิดก็คือเราปลูกต้นหนึ่งเนี่ยห่างกันแค่ประมาณสองคูณสองหรือจะเป็นสองคูณสาม แล้วก็ จากข้างล่าง พื้นดินเลยนะครับมันจะ แตกกิ่งมากี่กิ่งไม่เป็นไร นะเพราะไม่ใช่มะม่วงทรงสูงนะครับ แล้วก็ ต้นเนี่ยเราก็จะรักษาไว้สูง ประมาณสักไม่เกิน สองเมตรครึ่งสามเมตร นะครับพอนั่นสูงมากก็ตัดยอด นะครับ หรือว่าตัดแต่งต้นให้เตี้ยลง นะครับถามว่าทำไมหนึ่งที่น้อย สอง เวลาเราจะฉีดพ่นป้องกันกำจัดสารป้องกันกำจัดศัตรูพืชเนี่ย มันทำได้ง่าย นะครับทำได้ง่าย แล้วก็แต่ว่าผลผลิตต่อต้นเนื่องจากต้นมันเล็กพลังมันน้อยการจะให้ลูกให้ผลมันก็อาจจะไม่มากเท่ากับมะม่วงต้นใหญ่ นี้ทีนี้ถ้าเราปลูกมะม่วงในบ้าน พันธุ์ที่เราควรจะใช้ปลูกเนี่ยนะครับ ก็ควรจะเลือกปลูก พันธุ์ที่มันมีนิสัยทวาย นิสัยทวายก็คือว่ามันออกดอกเก่ง นะจะเป็นมะม่วงสามฤดูจะเป็นน้ำดอกไม้นะหรือว่าจะเป็นโชคอนันต์อะไรอย่างนี้แหละครับ ก็ก็แล้วแต่ว่าท่านจะปลูกมะม่วงกินสุกกินดิบ นะแต่ว่ามันออกดอกออกช่อเก่ง นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเวลาปลูกอ่านี่พอดีผมไม่รู้ว่าบ้านท่านอยู่ไหนแต่ถ้าบ้านท่านอยู่อย่างกรุงเทพ ระดับน้ำใต้ดินเนี่ยมันตื้นหมายความว่าขุดลงไปใต้ดินเดี๋ยวเดียวก็เจอน้ำแล้วไอ้อย่างนั้นเวลาปลูกก็ควรจะยกโคกยกเนินสูงขึ้นมาสักอย่างน้อยๆระดับหนึ่งรองซีเมนต์ นะครับดินผสมใส่แล้วก็ปลูกขึ้นไปแต่ว่าท่านไม่จำเป็นต้องใช้รองซีเมนต์ก็ได้เพียงแต่ว่ายกโคกยกเนินขึ้นมาแล้วก็ปลูก เพราะอะไรเพราะว่ามะม่วงเนี่ยเวลาตอนเราอยากให้มันแตกใบ เราก็รดน้ำให้น้ำตะพืช มันก็แตกใบอ่อนแล้วก็เป็นใบแก่ใบอ่อนก็เป็นใบแก่ แต่ว่าถ้าเรากรณีเราต้องการให้มันออกดอกออกช่อ เราก็จะใส่ปุ๋ยสิบสอง ยี่สิบสี่ สิบสอง นะทางดินหรือทางใบก็สิบห้า สามสิบ สิบห้าหรือศูนย์ ห้า สิบสอง สามสิบสี่ แล้วเรางดการให้น้ำ นะอ่ามันก็จะแตกดอกออกช่อมาแต่ว่าถ้าเผื่อว่าเราจะใช้สารที่ชื่อว่าพาโคบิวทาโซนเอามาราดตามคำแนะนำที่เขาแนะนำไว้เนี่ยนะครับ อันนั้นก็เป็นการบังคับให้มะม่วงออกนอกฤดู นะครับออกนอกฤดูนะครับก็สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นเวลาปลูกมะม่วงเนี่ยนะครับ มะม่วงมันจะเป็นพืชที่ทำให้แตกใบอ่อนใบอ่อนต้องรอให้เป็นใบแก่แล้วจึงจะแตกใบชุดใหม่มันจะออกมาเป็นชุดๆ เพราะฉะนั้นตอนระยะมะม่วงแตกใบอ่อนนั้นเป็นจังหวะสำคัญครับ มันจะมีทั้งด้วงกัดใบมะม่วง เพลี้ยจักจั่นมะม่วงเพลี้ยไฟมะม่วง นะแล้วก็โดยเฉพาะไอ้แมลงปากกัดอย่างพวกแมลงค่อมทองเนี่ยแต่ถ้าเผื่อท่านเอาสารป้องกันกำจัด นะฮะให้ตรงกับชนิดที่เราเห็นอาการนะถ้าเผื่อท่านฟังแล้วไม่เข้าใจว่าอาการมันไหนมันเกิดจากอะไรก็ ลองติดตามฟังคลิปที่ผ่านๆมาหรือจะถามไถ่กันมาใหม่ก็ได้นะครับนี่ก็เป็นคำถามจากแฟนรายการทีนี้วันนี้เราไม่ค่อยได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ย ใน สื่อโซเชียลมีเดียช่องทางหนึ่ง เราก็ไม่รู้ครับ เราก็เอาชื่อของท่านมา พูดแล้วก็เอาภาพปรากฏเข้าไปด้วย ปรากฏว่าเขาบอกไม่ได้มันเป็นการแสดงตัวตนเพราะฉะนั้นอ้าวท่านถามมานะครับผมก็จะหลีกเลี่ยงไม่เอ่ยชื่อแต่ถ้าเผื่อท่านอบอกว่าอยากให้เอ่ยชื่อก็บอกมาผมก็จะเอ่ยชื่อให้กับท่านได้นะครับ ท่านผู้ฟังถ้าเผื่อฟังแล้วมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ท่านก็จดหมายส่งถึงทิดบ้วนบางปลาม้า ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์หรือท่านจะส่ง มาทางไลน์ก็ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ นะครับ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมายเติบโตมาสี่สิบปีตามมานะมีน้องสี่ก็ใช้ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใครใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้าเพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก เอ็น พี เค และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่งแตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร สิบหก แปด แปด พลังสอง สูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง สูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ และสูตร สิบห้า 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 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน